อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel นะทุกคนนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะทุกคนนะ วันนี้เราพลัง สิบ ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ แล้วก็จะมาดูกันดีกว่าผมว่าพลัง สิบ ล้านเนี่ยเราได้ของอะไรบ้างนะทุกคนนะแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะมาเป็นแบบว่าความคืบหน้าใน ไอ ดี ของผมละกันเนาะโอเคเพราะเราเคยรีวิวไปแล้วตอนนั้นเจ็ดล้านหรือแปดล้านเนี่ยนะที่เราเคยรีวิวไปนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่ประมาณวันที่เออสี่สิบสองครับทุกคนนะสี่สิบสองแล้วแต่ถ้าจะไม่ผิดผมน่าจะพลังสิบล้านประมาณวันที่สามสิบแปดนะทุกคนนะก็น่าประมาณเกือบเกือบเดือนกว่าๆนะทุกคนถึงจะพลังสิบล้านนะทุกคน โอเคสิบล้านได้ของอะไรบ้างใช่ไหมครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือนี่เลยครับผมก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับที่เราจะได้ของรางวัลนะทุกคนนะ จากกันไปด้วยดีนะครับผมสำหรับโบนัสอันนี้นะฮะก็ได้เพชรนะครับผม สองพัน เพชรนะฮะรวมถึงเงินอีก สี่แสนนะครับแล้วก็น้ำยานะครับผมอัพเวลนะครับ หมื่นสองพัน นะฮะแล้วก็เหรียญนะครับกับ เอ็กซ์ พี นะครับแปดชั่วโมงนะทุกคนนะกดรับไปเลย เรียบร้อยนะครับผมค่อยดีของเราเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาแจกเหมือนกันนะทุกคนนะก็คือนี่เลยครับผม เรื่องชื่อลือนามนะทุกคนนะเป็นฉายานะครับฉายาเผื่อคนไม่รู้นะครับก็คือการที่เราแค่เปิดใช้งานนะครับค่าพลังเราก็จะเพิ่มขึ้นนะทุกคนนะแค่นั้นเลยครับง่ายๆนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำพร้อมๆกันนะครับว่าเราจะเพิ่มเท่าไหร่นะทุกคนนะมาดูค่าพลังกันดีกว่าผมว่าจะเพิ่มมาเท่าไหร่เปิดไปปั๊บ เพิ่มมา สองหมื่นเก้าพัน นะครับถือว่าเยอะไหมโคตรเยอะนะครับถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะทุกคนนะพลังเพิ่มมาถือว่าได้อยู่ทุกคนโอเคของรางวัลก็จะมีประมาณนี้ครับผมมีฉายาแล้วก็ไอของเมื่อกี้แหละใน สองพัน เพชรอะครับตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผมที่ได้รับนะครับผมตอนถึงพลังสิบล้านนะ ก็มาดูกันดีกว่าผมว่าตอนนี้เราใช้ทีมอะไรบ้างนะครับตอนขึ้นสิบล้านนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆไม่เล่นตัวแบบผมผมจะแนะนำตัวอะไรแทนแล้วกันเนาะโอเคเริ่มที่ตัวละครแรกนะครับเป็นแท้งหลักของเรานะครับก็คือไต้มู่ไปนะฮะตอนนี้เลือด สองแสนหกหมื่น นะครับถามว่าเยอะไหมสำหรับผมถือว่าน้อยมากๆนะทุกคนนะตัวผมรู้สึกว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับถ้าคนมีของหน่อยนะทุกคนนะ ค่าพลังลบก็อยู่ที่สองล้านหนึ่งนะครับผม เก้าหมื่น นะฮะแบ่งพรสวรรค์ก็จะแนวแนวนี้เลยนะครับผมเรื่องวงแหวนนะครับผมผมก็จะบอกแบบรวดเร็วแล้วกันเนาะหมีดำคำรามนะครับหมูจมูกช้างเหลืองนะครับผมเต่าทมิฬดุดันนะครับอสูรเกศสีตามังกรโบราณวานรสี่แขนบุปผากินคนแมงมุมหน้าคนปีศาจนกฮูกแล้วก็ตั๊กแตนคมดาบนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยเรื่อง skill ก็เลเวลสิบสองนะทุกคนนะกระดูกวิญญาณตอนนี้ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่นะทุกคนนะแถบ orb ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่เลยครับผมยังไม่มีสีทองสีส้มอะไรพวกนี้เลยนะทุกคนนะอุปกรณ์ตอนนี้ก็ใส่สีแดงไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอาวุธลับนะฮะ และก็พวกอุปกรณ์นะครับตอนนี้ก็ยังใส่สีม่วงอยู่นะครับผมมีของส้มแค่หนึ่งชิ้นนะครับผมแต่ของส้มตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นบวกสิบนะทุกคนนะก็ยากมากๆพอสมควรนะผมการขึ้นบวกสิบนะทุกคนนะ และดาวของไต้มู่ไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เจ็ดดาวนะครับผมสำหรับตัวละครของผมนะถ้าถามว่าตัวไหนแทนไต้มู่ไปได้ส่วนตัวตอนนี้ก็ไม่มีนะครับผมก็จะมีแค่ถังข้าวแหละที่ผมแนะนำนะครับแต่ส่วนตัวก็ไต้มู่ไปดีที่สุดนะครับผม โอเคต่อไปตัวที่สองนะครับผมตัวละคร damage หมู่ของเรานะครับผมก็คือปลากระเป้าของเรานั่นแหละครับผมตอนนี้ค่าพลังลบอยู่ที่หนึ่งล้านเก้านะทุกคนนะเลือดอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับพลังโจมตีอยู่ที่หมื่นสามนะครับผมพรสวรรค์ก็จะแนวแนวนี้เลยนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็สามารถไปดัดแปลงกันได้นะวงแหวนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมจระเข้ยักษ์นะครับผมกิฟฟินนักล่านะครับปีศาจปักเป้านะครับผมราชามนุษย์หมาป่านะครับหนูทลายผาอสูรหนามกระดูกหมาป่าสองหัวปูโร่แข็งแกร่งอสรพิษกายพันธุ์หมีดำคำรามนะทุกคนนะก็คนที่เคยดูคลิปเราบ่อยๆอ่ะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะทุกคนนะเพราะว่าผมพยายามใส่เรื่องแหวนไปทุกคลิปนะครับผมกับเรื่องพรสวรรค์นะครับเพราะว่าบางคนไม่เคยดูช่องเราเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่เคยดูช่องเราบ่อยๆแล้วนั่นเองนะฮะก็แบบว่าไอ้นี่พูดก็บ่อยจริงๆเลยสำหรับแหวนเนี่ยต้องขอโทษจริงๆนะทุกคนนะเรื่อง skill ตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวลสิบนะครับผม กระดูกวิญญาณตอนนี้ยังเป็นสีม่วงหมดเลยทุกอันนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ตอนนี้ก็ยังใส่สีฟ้าอยู่นะครับผมสำหรับอาวุธลับนะและอุปกรณ์ตอนนี้ก็มีสีม่วงปนไปนะครับผมรวมกับสีส้มที่ปนไปนะทุกคนนะถามว่าตัวละคร damage หมู่เนี่ยมีตัวอะไรแทนปากกระเป้าได้บ้างนะครับผมก็ขอบอกไว้เลยว่าเล่นแรกๆนะครับก็น่าจะเป็นถังเชิญนะทุกคนนะ แต่สำหรับผมก็ถ้าตัวดันแหวนดีๆก็ปักเป้าเลยครับผมทั้งใจนะครับผม หรือว่าจะเล่นปากกระเป้านะครับคู่กับตัวละครนี้ก็ได้ครับผมโพไซซีนะฮะ
海神的威严无人可犯。
ผมไม่แนะนำให้เอาโพไซซีมาแทนนะทุกคนนะอยากให้เล่นด้วยกันมากกว่านะครับเพราะว่าโพไซซีจะมี skill ที่สามารถเพิ่มพลังให้กับเพื่อนได้ดีมากๆนะครับในการเพิ่มเลือดหรือว่าจะเป็นการที่เพิ่มร่างจิตวิทยายุทธให้กับเพื่อนๆเรานะครับผมก็แนะนำว่าเล่นคู่กันก็ได้นะครับผม แนะนำเลยครับผมสำหรับตัวละครโพไซซีนะฮะสำหรับคนที่ดันวงแหวนเป็นหลักนะครับผม ตัวละครที่สามนะครับผมก็ตัวเชียนเหลินเซียนะครับเป็นตัวละคร damage เดี่ยวนะครับที่รับของมาจากเสี่ยวอู่หมดแล้วนะครับผมพลังตอนนี้อยู่ที่สองล้านสองนะครับผมยังไม่ค่อยสุดมากนะทุกคนนะเรื่องพรสวรรค์นะครับก็จะใส่แนวๆนี้เลยนะครับผมสามารถไปทำตามกันได้นะ วงแหวนวิญญาณก็จะมีประมาณนี้เลยละกันนะครับผมขอไม่พูดยาวแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปละกันนะครับเดี๋ยวผมก็เปิดให้ดูทีละวงเลยกันนะฮะแล้วก็กอคลิปหยุดกันเองละกันนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับเชียร์เหลินเซียนะครับผมสำหรับวงแหวนนะครับ skill ตอนนี้ก็เลเวลสิบสองเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ กระดูกวิญญาณตอนนี้ยังเป็นสีม่วงหมดทุกชิ้นนะครับผมใกล้จะได้สีส้มแล้ว อุปกรณ์ตอนนี้ก็สีทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นสีส้มนะครับผมหนึ่งชิ้นนะครับนี่เลยครับผมใส่เลยปั๊บผมมารับเพิ่มมาอีก สองหมื่นนะฮะทุกคนนะพูดเหมือนตาเห็นเลยทุกคนถามว่าตัวอะไรแทนชิเหลินเซียได้นะครับผมก็แนะนำว่าพวกเสี่ยวอู่นะครับผมหรือว่าจะเป็นถังเทียนแทนได้หมดเลยครับผมจูจูชิงอะไรพวกนี้แทนได้หมดเลยครับผมเสื้อเหลืองแทนได้หมดเลย ถ้าเป็นตัวละครดันแหวนผมแนะนำว่าเซอร์หลงนะครับผมจะดันดีที่สุดในที่ผมพูดมา แล้วก็พวก พี วี อี นะครับผมก็แนะนำว่าพวกเสี่ยวอู่ครับผมน่าจะเก่งพวก dungeon ลับนะครับผมถังเทียนก็ พี วี พี ได้อยู่ครับผมจูชิงก็ตีแหวนได้อยู่ครับผม combo ลดเกราะนะครับผมก็สามารถเล่นได้นะทุกคนนะสำหรับตัวละครเป้าเดี่ยวมันสามารถแทนได้หลายตัวครับเพราะว่าชิเหลินเซียไม่ใช่ตัวที่เก่งมากมายขนาดนั้นนะฮะตัวที่สี่นะครับผมสายควบคุมนะครับตุกุโปะนะครับพลังล้านเจ็ดนะครับผมก็เลือดตอนนี้ก็ยังไม่สุดมากนะครับผมเรื่องพรสวรรค์ก็จะแนวแนวนี้เลยนะครับผมวงแหวนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถไปดัดแปลงกันได้นะครับผมสำหรับวงแหวนนะฮะก็อาจจะยังไม่ค่อยสุดมากนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เดี๋ยวก็มีมีตัวอื่นมาแทนนะทุกคนนะ เรื่อง skill ตอนนี้ก็เลเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะเห็นไหมครับผม กระดูกวิญญาณตอนนี้ก็ขึ้นสีส้มไปหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็สีม่วงนะครับผมแล้วก็สีฟ้านะฮะ อุปกรณ์ตอนนี้ก็สีส้มหนึ่งชิ้นนะครับผมและอาวุธลับนะครับตอนนี้ก็ขึ้นสีส้มไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อาวุธนะครับก็ยังเป็นสีม่วงหมดเลยนะครับผมเรื่องอุปกรณ์อะไรพวกนี้แหละครับผม ถามว่าตัวละครอะไรแทนตูกุโปได้บ้างนะถ้าดันวงแหวนก็จะมีพวกถังซานก็แทนได้นะครับผมถังซานมันก็เก่งทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เนี่ยทุกคนนะแต่ที่ผมเล่นตูกุโปเพราะว่าผมเล่นเออเอาแบบว่า พี วี อี ผมรู้สึกว่าน่าจะเก่งกว่าถังซานนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็น่าจะเป็นเยกวนนะครับที่ผมว่ามันก็สามารถเล่นได้นะครับผมเพราะว่า skill ของเขาก็จะเป็น skill ที่สามารถหยุดบอสได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ combo กับแหวนที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปได้นะครับผมสำหรับตัวละครเยกวนนะฮะ ตัวละครที่ห้านะครับตัวสุดท้ายของในทีมเรานะทุกคนนะก็คือไออินนะครับผมก็เป็นสาย support ในทีมเรานะฮะก็ขอพูดไปก่อนเลยว่าถามว่ามีตัวอะไรแทนได้ไหมสำหรับผมไม่มีนะครับที่จะมาแทนไออินได้เลยนะครับเพราะว่าไออินนี่คือเป็นตัวละครเป็นตัวละครคิวหลักของผมที่ดีโคตรๆนะทุกคนนะค่าพลังตอนนี้ก็หนึ่งล้านเก้านะครับจะสองล้านแล้วเรื่องพรสวรรค์ก็สิบสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผมเป็น key หลักของเรานะฮะ วงแหวนวิญญาณก็จะใส่แนวแนวนี้นะครับผมสามารถไปลอกเลียนแบบกันได้นะครับผมนี่นะฮะก็จะใส่แบบว่าเน้นแบบ damage ด้วยนะครับผมผมเป็นคนที่ชอบเล่น damage ไงเลยผมใส่ตัว sup ตัวนี้เป็น damage ด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็มี skill ที่ทำ damage ได้นั่นเอง เรื่อง skill ตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกระดูกวิญญาณตอนนี้ก็สีม่วงไปห้าชิ้นนะครับผมแล้วก็สีฟ้าหนึ่งชิ้นนะครับอุปกรณ์ตอนนี้ก็เป็นสีฟ้าอยู่นะครับผมแต่เป็นสองดาวแล้วและเรื่องอุปกรณ์ตอนนี้ก็เป็นสีม่วงปนกับสีส้มนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทีมพลังสิบล้านของเรานะครับแล้วก็จะมีคนถามว่าจัดทีมยังไงดีครับพี่ซึ่งส่วนตัวผมว่ามันจัดได้หลายแบบมากๆนะครับผมบางคนก็สามารถเล่นเอาตู่กระโปออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนได้ครับผมออสการ์นะครับเล่น sup สองก็ได้นะครับบางคนก็เล่น damage เดี่ยวสองคนก็ได้ครับผมอย่างเช่นจูจูชิงกับเสี่ยวอู่อย่างเงี้ยเล่นตีแหวนกันแบบ combo ลดเกราะก็ได้นะหรือว่าจะเล่น combo แบบว่า cooldown skill ไวๆอย่างเช่นเยกวนครับผสมกับโพไซซีนะครับที่สามารถ combo skill ได้เร็วขึ้นนะฮะมันสามารถดัดแปลงกันได้ทุกคนแล้วก็สามารถมาคิดค้นกันได้นะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้เรื่องพวกนี้นะครับก็สามารถทักไลน์ผมมาได้นะครับเพื่อมาสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมถ้าใครไม่รู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้แล้วกันเนาะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.